สวัสดีครับวันนี้วันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ วันนี้เราก็จะมา รีวิวของใหม่ จาก อาร์ ซี โฟร์ นะครับก็คือบันไดข้าง แบบพลาสติกนะครับ โดยปกติเนี่ยถ้าเป็นบันไดข้างเนี่ย ผมก็จะสั่งมาแบบโลหะนะครับพลาสติกนี้ไม่ค่อยสั่งมาเพราะว่า ส่วนใหญ่คนจะนิยมเป็นโลหะนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นบันไดข้างที่ออกมาใหม่ครับ ที่เป็นพลาสติกแต่ว่ามี คือโครงมันแล้วก็ความแข็งแรงเนี่ย ก็เทียบเท่าได้กับตัว โลหะเลยนะครับ โดยปกติ อาร์ ซี โฟร์ ทำบันไดข้างมาเนี่ยไม่ว่าจะรถรุ่นไหนเนี่ยเวลาใส่ปุ๊บเนี่ยมันก็จะแบบดูงอๆนะครับแต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นเดียวกับที่ใส่มากับตัว ที เอฟ สอง ตัวรุ่นใหม่นะครับ ซึ่งมันก็จะมีความแข็ง กว่ารุ่นเดิมทุกรุ่นที่เคยทำมาของ อาร์ ซี โฟร์ นะครับเขาก็เลยทำแยกมาขายนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นอื่นเนี่ยบางทีเราใส่บันไดข้างแบบนี้ ก็บางรุ่นเนี่ยก็แบบว่ามันก็จะด้วยความที่มันมีความยืดหยุ่นนะครับก็จะแบบโค้งๆนิดนึงนะครับ แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยก็เป็น พอใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ยมันก็รักษาระดับแบบว่าระดับตรงพอดีเลยนะครับ สวยดีนะครับแล้วก็ รุ่นนี้เนี่ยอันนี้ทำจากพลาสติก เอ บี เอส นะครับซึ่งมีความแข็งแรงนะครับเพียงพอสำหรับการเล่นรถสเกลของเรานะครับความแตกต่างระหว่างโลหะกับ พลาสติกก็คือ หนึ่งก็คือโลหะน้ำหนักเยอะกว่านะครับแล้วก็มีความแข็งแรงนะครับและความเหมือนจริงนะครับ ส่วนพลาสติกเนี่ยก็ น้ำหนักเบานะครับแล้วก็มีความลื่นนะครับถ้าเกิดเทียบกับโลหะกับพลาสติกเนี่ยก็ความลื่นเนี่ยกับพลาสติกก็จะลื่นกว่านะครับมันก็จะผ่านอุปสรรคได้ดีนะครับ ก็แล้วแต่คนชอบนะครับแต่ว่าด้วย ตัวบันไดข้างเนี่ยถือว่าเป็นของจำเป็นเลยนะครับสำหรับรถที่เป็นออฟโรดนะครับไม่ว่าเป็นรถจริงหรือรถ สเกลนะครับเพราะว่ามันก็ต้องมีการเวลาเล่นก็อาจจะต้องมีการขูดเขินด้านล่างข้างๆเนี่ยบางทีแบบว่าถ้าไม่ได้ใส่ตัวบันไดข้างเนี่ยบางทีสีเนี่ยเวลามันมีเข้าไปเบียดต้นไม้หรือเบียดหินเนี่ยมันก็จะโดนสีเลยนะครับ ตัว body นะซึ่งก็น่าเสียดายเพราะว่าบางทีเราสีแล้วก็ทำมาทำยากด้วยนะครับทำแพงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมีบันไดข้างก็จะช่วยเรื่องการปกป้องตัว body ได้เป็นอย่างดีนะครับ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นบันไดข้างแบบ ที่มีตัว ตัวเหยียบอยู่ด้านหลังนะครับซึ่งตัวเหยียบอยู่ตรงเนี้ยก็ถ้าเกิดเป็นรถจริงเนี่ยก็คือเวลาเขาเปิดประตูมาปุ๊บเนี่ยเขาเหยียบตรงนี้แล้วก็ขึ้นเลยนะครับ ขึ้นขึ้นได้นะครับหรือว่าเหยียบไว้ให้ เหยียบเล่นก็ได้นะครับเวลายืนเล่นอะไรประมาณนี้ก็มีที่เหยียบนะครับถ้าเกิดว่ามันเป็นเรียบๆแบบนี้บางทีมันก็ยืนยากนะแต่ก็โดยปกติเนี่ยเขาก็เหยียบตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ เปิดประตูแล้วก็ขึ้นเลยนะครับก็เป็นรุ่นอันเดียวกันนะครับเพราะว่าตัว อาร์ ซี โฟร์ ที่ใส่มากับตัวเนี้ยกับตัวที่ใส่มากับรถพร้อมเล่นเนี่ยเป็นตัวแบบเดียวกันนะครับซึ่งเขาก็จะทำให้ตัว โครงเนี่ยมันมีความแข็งเนี่ยก็ตรงที่ไอ้ตรงจุดๆที่เป็นเนี่ยที่เป็นรูๆอย่างเงี้ยเขาก็จะเสริมมาด้านข้างๆนะครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็หนึ่งก็คือมันก็จะสวยขึ้นนะครับสองก็คือมันก็จะทำให้มีความแข็งแรงขึ้นนะครับแล้วก็จุดยึดเนี่ย ก็จะมีถึงสี่จุดนะครับตรงนี้ สำหรับยึดตัวบันไดข้างๆนะเพราะฉะนั้นมันก็จะรับช่วยช่วยกันรับแรงแล้วก็หนึ่งช่วยกันรับแรงสองก็คือช่วยทำให้ตัว ตัวรูปทรงของมันเนี่ยมีความตรงนะครับแล้วก็แข็งนะครับ อันนี้เนี่ยก็มีมาให้แต่ว่าไม่มีน็อตมาให้นะครับน็อตก็ใช้ เอ็ม สาม นะครับ สำหรับท่านที่ยังไม่มีก็ใส่ได้กับรุ่นไหนก็คือตัวนี้ตัวหนึ่งเก้าแปดสองนะครับหรือตัว คือถ้าเป็นตัว ที เอฟ สอง ตัวม้ากระโดด ปกติที่เรานิยมกันเนี่ยก็ใส่ได้พอดีเลยนะครับพอดี ถ้าเกิดว่าเป็นแชสซีอื่นเนี่ย สำหรับ แชสซีอื่นก็อาจจะต้องเจาะรูนะครับเพื่อให้มันตรงกับตัว ตำแหน่งนะครับแต่ว่าถ้าเป็นของ อาร์ ซี โฟร์ เนี่ยตัวนี้ก็ทำมาสำหรับตัว บันไดข้างก็ทำมาสำหรับแชสซีของ อาร์ ซี โฟร์ โดยเฉพาะนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นอื่นแชสซีอื่นเนี่ยก็ เจาะรูใหม่ได้นะครับตัวแชสซีก็เจาะไม่ยากนะครับ ก็สำหรับเหมาะสำหรับตัวหัวเดียวนะครับ ห้องโดยสารอันเดียวนะครับ อันนี้รหัสก็คือ Z S ศูนย์ สอง เจ็ด สี่ นะครับเดี๋ยวเอาลืมความยาวความยาวนี้เนี่ยก็คือยาวสุด สุดนี่ก็คือหนึ่งร้อยหกสิบมิลนะครับ แล้วก็ความกว้างนะความกว้างนับตั้งแต่ตัว ตัวปลายตรงนี้เลยนะครับ ตัวปลายตรงนี้มาถึงตรงนี้ห้าสิบสองมิลนะครับ เผื่อว่าใครจะลองไปวัดดูนะครับว่ารถเรามันพอดีไหมนะก็คือสุดนี่ถึงสุดนี่นะครับห้าสิบสองนะครับแล้วก็ความสูงครับความสูงก็ เขาก็วัดตั้งแต่นี้เวลาใส่ก็ใส่แบบนี้ มันมีซ้ายมีขวานะครับอยู่ในในในอันเดียวกันเลยนะครับในถุงหนึ่งเนี่ยมีสอง สองอันนะครับ แล้วก็น้ำหนักนะครับน้ำหนักเบามากนะครับยี่สิบเก้ากรัมนะครับ หนึ่งถุงนะครับ มีสองอันราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ บันไดข้าง จาก อาร์ ซี โฟร์ นะครับ พลาสติกนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่มาติดตาม ห้า ช่องทางของเรานะครับ ของเราจะมี Facebook YouTube Instagram เว็บไซต์ แล้วก็ Shopee นะครับ ทั้ง ห้า ช่องทางก็ใช้ชื่อเดียวกันหมดเลยครับ ชื่อว่า RC Scale Thailand ครับ ตัวเว็บไซต์ของเราเนี่ยที่ชื่อ RC Scale Thailand เนี่ยก็จะมี สินค้าแล้วก็มีแปลเป็นภาษาไทยรายละเอียดต่างๆนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าสนใจที่จะ อยากได้รูปเพิ่มเนี่ยเดี๋ยวก็แอดไลน์มาที่ เอช ดี Alien นะครับ หรือว่า ทักมาในเพจข้อความในในกล่องข้อความของ Facebook นะครับ Facebook ก็ RC Scale Thailand นะครับ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด เก้า นะครับ หรือว่าถ้าเกิดเข้าไปใน Shopee เนี่ย ราคาใน Shopee กันเนี่ยก็บวกเอ่อขึ้นไปจากในหน้าเว็บนะครับนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะมันมีค่าการตลาดของ Shopee นะครับ แต่ว่าใน Shopee ก็มีส่วนลดต่างๆมากมายนะครับ บางคนก็ลดไปลดมาก็ราคาเท่ากับหน้าเว็บเลยก็มีนะครับ ส่งฟรีถึงบ้านเลยนะครับ ใน Shopee นะ อ่า ก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด เก้า ครับ ผมเอครับ สวัสดีครับ